Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เราจะไปกราบไหว้ขอพรกับพ่อปู่แม่ย่าเราที่วัดคำชะโนดเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า
บีบปากใส่โทรศัพท์ เอลี่เฮ็ดหยัง แซ่บหลาย C'est bon? Oui, c'est très bon, hein?
มื้อนี้เราก็มากับฝนเนาะจ้ะ แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับเรา ที่จะมาไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้ะ แต่ก็เปียกปอนกันไปตามตามกันเนาะจ้ะ มื้อนี้ฝนตก ผู้คนก็เลยบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ แต่พอฝนหยุดตกเท่านั้นล่ะจ้ะ ผู้คนก็เริ่มหลั่งมา
ไปไปเดิน ต้นมะเดื่อใหญ่ ดีใจจังเลย อ๋อ มารอบนี้เราได้เดินรอบเลยนะคะ แต่ว่าฝนตก ฝนตกค่ะ
Et toi?
<laughs> บอลใหญ่
Non, descends, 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 pas du tout.
โอ้ นี่ โอ้โห ดูดิ ฝนตกค่ะวันนี้ กุ๊ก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  อืม อือฮึ เนาะ
Tiens.
Chocolat maman.
Coucou, ma chouchou.
ไอ้เป้า ปิ้ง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  เป่าแห้งๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า